ครับทุกคนอันนี้เป็นขวดโหลนะครับเป็นขวดกาแฟนะครับที่ผมทานแล้วหมดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำเป็น แจกันนะครับสำหรับวางต้นไม้นะครับเราจะใช้เป็นเลี้ยงต้นไม้ไว้ในน้ำนะครับไว้จัดไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับหรือว่าไว้ในห้องน้ำนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะฮะวิธีการลอกตัวนี้ออกนะครับนะเพราะว่ากาวเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับถ้าเราลอกออกปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะติดอยู่บนขวดโหลจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราจะลอกตัวนี้ออก ให้มันสวยๆนะครับแล้วก็เราจะเอามาโชว์ใส่ต้นไม้นะฮะปลูกไว้ในน้ำนะครับโชว์นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับ วิธีการทำของผมนะครับผมจะใช้น้ำร้อนนะครับเติมลงไปนะครับอ่ะ พอเราใส่น้ำร้อนลงไปในนี้นะครับกาวที่ติดอยู่บนสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะลอกออกง่ายนะครับดูนะฮะนะฮะ ออกแล้วครับนะฮะ ก็จะไม่มีคราบนะครับติดอยู่บนขวดโหลของเรานะครับเราก็จะใช้ขวดตัวนี้ นะฮะไปโชว์ได้นะครับใส่ต้นไม้ของเราได้นะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนนะฮะเพียงเท่านี้นะครับเราก็มีขวดโหลขวดแก้วสวยๆนะครับไว้เลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้ในน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาต้นไม้มาชำมาปลูกไว้ในน้ำไว้โชว์กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับนะเราก็มีขวดโหลสวยๆแล้วนะครับแล้วก็ เลือกต้นพลูด่างนะครับสวยๆนะครับมาไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการจัดเตรียมนะครับเลี้ยงต้นไม้ในน้ำกันนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปในขวดโหลนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการจัดเตรียมนะฮะต้นไม้นะครับของเราใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนนะครับนะ สวยไหมครับนะฮะเป็นการใช้ขวดโหล DIY ง่ายๆนะครับนะแล้วเราก็นำต้นไม้ของเรานะครับมาเลี้ยงไว้ในน้ำนะครับสำหรับการเลี้ยงนะฮะต้นไม้ในน้ำนะครับนะเราควรจะมีการเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ เจ็ดถึงสิบ วันเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันต้องเปลี่ยนครั้งนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะต้องมีออกซิเจนนะครับแล้วต้นไม้ก็ต้องการออกซิเจนนะครับในการบำรุงนะครับในการหล่อเลี้ยงเขานะครับบางครั้งนะครับคนที่เลี้ยงต้นไม้นะครับเลี้ยงแล้วใบขาดนะครับใบหายนะครับรากเน่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือน้ำนะครับเน่านะครับแล้วเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับนะก็ดูแลกันง่ายๆนะครับต้นไม้ของเราจะได้สวยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับ วิธีการใช้ขวดโหล DIY นะครับนะการลอกสติกเกอร์ออกจากขวดโหลนะครับ ง่ายมากนะครับ แล้วก็การเลี้ยงนะต้นไม้ในน้ำนะครับ ก็มีการเปลี่ยนน้ำทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับนะก็แค่นี้เองครับง่ายๆครับ เพียงเท่านี้เราก็มีต้นไม้สวยๆนะครับ ที่อยู่ในบ้านในห้องของเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ